ผู้ก่อตั้งของ PLAN TOYS เองเนี่ยนะครับนะเป็นคนจังหวัดตรัง นะครับนะก็อยู่กับสวนยางมาตลอดนะครับแล้วทุกๆปีเนี่ยท่านก็เห็นว่าสวนยางเนี่ยคนปลูกแล้วครบอายุ 25 ปีเนี่ยนะครับเขาไม่ generate น้ำยางละ นะครับนะเขาต้องตัด ไอ้ต้นยางทิ้งแล้วในอดีตสิ่งที่เขาทำก็คือว่าก็เอาต้นยางเนี่ยไปเผานะครับนะทางผู้ก่อตั้งเขาก็มีความรู้สึกว่าให้ไปเผามันก็สร้างมลภาวะ ให้กับโลกให้กับบรรยากาศก็เลยคิดว่านะครับให้ทำยังไงว่าไอ้ไม้ยางพาราที่จะเผาตรงนี้เนี่ยนะครับเอามาทำประโยชน์สร้าง value added ได้ยังไงนะครับก็โชคดีเจ้าของเองเนี่ยนะครับผู้ก่อตั้งเองเนี่ย เผอิญท่านจบสถาปัตย์ ก็เป็นมีแนวความคิดในเรื่องความคิดสร้างสรรค์เนี่ยในการผลิต product เนี่ยค่อนข้าง เยอะมากๆท่านก็เอาไอ้ตัวไม้ยางพาราเนี่ยแล้วก็เอาดีไซน์ของตัวเองที่มีความคิดนะดีไซน์ของตัวเองเนี่ยนะครับนะเข้าไปผสมผสานแล้วก็เริ่มเอาไม้ยางพาราตรงนั้นเองเนี่ยนะครับนะเอามาเริ่มทำเป็นผลิตภัณฑ์ เราเริ่มทำของเล่นเพื่อการศึกษาเนี่ยเป็น wooden toys เนี่ยตั้งแต่แรกเลย 30 ปีที่แล้วเนี่ยวันนั้นเป็นยังไงวันนี้เนี่ย philosophy ในการทำธุรกิจ direction ในการทำธุรกิจเนี่ยนะครับ เราไม่เปลี่ยนนะครับทุกอย่างเนี่ยเดินอยู่ตามนี้มาต้องบอกว่าตลอดเวลา เราภูมิใจที่บอกว่าเราเป็นแบรนด์คนไทยนะแต่เราเชื่อว่าใน segment เล็กๆที่เราอยู่เนี่ย segment ของ Wooden Educational Toys เนี่ย ทั่วโลกเลยเนี่ยผมเชื่อว่าแบรนด์เราเนี่ยอยู่1 ใน 3 ของโลก นะครับนะถ้าไปร้านค้าของเล่น Specialty Shop เองเนี่ยไม่ว่าในยุโรปในอเมริกาเนี่ยนะครับผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าจะเห็นสินค้าของ PLAN TOYS เนี่ยวางขายอยู่ใน segment เล็กๆเหล่านั้น Philosophy ในการทำธุรกิจของ PLAN TOYS เองเนี่ยเราไม่ได้มองว่าของเล่นเป็นเพียงของเล่น เรามองว่าของเล่นเนี่ยเป็นสิ่งที่จะช่วยพัฒนาการเด็กเนี่ยได้ดีที่สุด ก่อนที่เราได้รับ BOI เนี่ยเราก็เหมือนกับเป็นโรงงานเล็กๆอ่ะเป็นโรงงานตึกแถวอ่ะนะครับเครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างเราก็ไม่มีอะไรมากหลังจากที่เราคิดว่าณตอนนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าประมาณสัก 25 ปีที่แล้วนะเราเริ่ม study ว่าให้เราจะทำเป็นอุตสาหกรรมจริงๆจังนะเราจะมีโรงงานต่างๆณตอนนี้เราก็ทำเรื่องเพื่อไปคุยกับทาง BOI นะแล้วก็โชคดีตอนนั้นเนี่ยนะครับ BOI ก็ให้การสนับสนุนเรา มันก็พลิก ในสิ่งที่เราคิดอะ แทนที่เราจะบอกว่าเราจะค่อยๆไปอย่างนี้ต่างๆพอเราเริ่มมีโอกาสทางนี้ต่างๆเนี่ยทำให้ช่วงนั้นเองจริงแล้วเนี่ยนะครับนะไซส์ของธุรกิจเราเองจริงเนี่ย ผมว่าเรากระโดดเลยเราข้ามเลยเรากล้าที่จะลงทุนตรงนั้น นะครับเรากล้าที่จะซื้อเครื่องจักรเรากล้าที่จะทำนู่นทำนี่เนี่ยนะครับนะผมเชื่อว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยสนับสนุนเรื่องความคิดที่เราจะทำให้ธุรกิจเราเนี่ยโตมากขึ้นนะครับนะแล้วก็มี qualify กับตลาดโลกมากขึ้นเนี่ยทำให้เราตัดสินใจเนี่ยไวขึ้น รู้จักมานาน BOI นี่รู้จักมานาน นะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับทุกครั้งที่เข้าไป BOI ก็ positive อะเข้าไปแล้วไปคุยกับทาง BOI แล้วกลับมาก็โอเคนะแต่ไม่ใช่ว่าให้ผมเข้าไปคุยกับทีม BOI เนี่ยจะ approve เรื่องพนันผมทุกเรื่อง นะครับนะก็คงไม่ใช่แต่สิ่งที่ผมบอกก็คือสิ่ง ที่ตัวเองได้รับเองเนี่ยเวลาไปคุยเจ้าหน้าที่ BOI เนี่ยนะครับ มันมีความรู้สึกว่าเราไปคุยกับเพื่อนอะ ถ้า BOI เขาไม่ได้นะครับเขาก็จะบอกว่าพี่ มันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะโดยมีเหตุมีผลนะเหมือนกับเราไปคุยกับเพื่อนนะครับในขณะเดียวกันเองเนี่ยนะผมเชื่อว่าหน่วยงาน BOI เนี่ยนะครับค่อนข้างจะ efficient ตอบ นะครับ response เนี่ยนะครับค่อนข้างไว นะครับนะเปรียบเทียบกับหน่วยงานอื่นอันนี้ยืนยันเพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับนะผมยังไม่ได้ส่งให้เจ้าหน้าที่ผมไปอย่างเดียว เวลามีบางเรื่องของ BOI เนี่ยผมเองเนี่ยเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ BOI เองนะครับแล้วก็กลับมาเนี่ยเราก็จะ แบบขอบคุณเขาอะขอบคุณด้วยความจริงใจจริงๆว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาให้เราจริงสิ่งที่เขาคุยมาบางเรื่องเขาอาจจะไม่ เห็นด้วยกับเรา 100% ต่างๆแต่ผมว่ามุมมองที่ BOI ที่ให้เรามาที่จากที่ผมสัมผัสเองเนี่ยผมว่ามัน positive มากๆในการที่เราจะกลับ มารีวิวในสิ่งที่เราคิด